สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ We Shift World Change เราปรับโลกเปลี่ยนนะครับ ตอนพิเศษ เอส ดี จี Talk นะครับ รายการของเราก็จะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับการดำเนินธุรกิจที่คำนึงถึงความยั่งยืน และก็มีเรื่องของ เอส ดี จี เป็นกรอบในการดำเนินงานนะครับ วันนี้ก็เช่นเดียวกัน เราอยู่ในโกที่ สิบ นะครับ เอส ดี จี โกที่ สิบ Reduce Inequality นะครับ หรือการลดความเหลื่อมล้ำนั่นเอง
เรื่องของความเหลื่อมล้ำนะคะคงต้องบอกว่ามันก็เกี่ยวกับเรื่องของความไม่เสมอภาคความไม่เท่าเทียมนะคะในเรื่องของการที่เราจะกระจายทรัพยากรนะคะให้กับผู้คนต่างๆนะคะไม่เท่ากันแต่ถ้าถามว่าในสังคมไทยนะเป็นมีเป็นประเทศที่มีความไม่เท่าเทียมสูงใช่ไหมก็คงต้องบอกว่าทุกๆประเทศก็เป็นหมดนะคะคราวนี้มันขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยจะบริหารจัดการความเหลื่อมล้ำของแต่ละประเทศยังไงนะคะเพราะหน้าที่อันนึงเนี่ยของแต่ละประเทศก็คือพยายามลดความเหลื่อมล้ำเนี่ยนะของบุคคลต่างๆเนี่ยหรือคนในสังคมเนี่ยให้น้อยที่สุดนะคะแต่คงต้องเรียนตามตรงนะคะว่ามนุษย์เนี่ยเราเกิดมาพร้อมความแตกต่างนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยแต่ละคนเนี่ยมันก็จะมีฐานะทางสังคมนะมีเรื่องของอะไรคะต้นทุนเนี่ยที่ไม่เท่ากันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องมีความไม่เสมอภาคหรือไม่เท่าเทียมกันนะคะเพราะฉะนั้นมันสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกๆคนนะคะบอกได้เลยว่าแต่ละคนเนี่ยค่ะมันขึ้นอยู่ที่ใจของตัวเองด้วยนะคะว่าถ้าเราเนี่ยคิดว่าเราเหลื่อมล้ำบางทีเราก็เหลื่อมล้ำนะคะแล้วขณะเดียวกันถามว่าด้วยเงื่อนไขด้วยสถานการณ์นะคะที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็อาจจะทำให้นะคะความเป็นไปเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงได้นะคะชีวิตเราเปลี่ยนแปลงได้อย่างเช่นตอนนี้ค่ะโควิดใช่ไหมคะใครๆก็ทราบนะคะว่าทั่วโลกในประสบภาวะโควิดนะคะ คราวนี้ถามว่าแล้วอย่างนี้คนรวยจะกลายเป็นคนจนได้ไหมก็บอกได้กลายเป็นคนจนได้เลยนะคะก็สามารถที่จะเปลี่ยน status ตัวเองนะคะเพราะเนื่องจากว่าเคยประกอบธุรกิจนะคะแล้วเราก็ไม่สามารถประกอบธุรกิจได้นะคะเพราะด้วยเงื่อนไขของสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะก็สามารถทำให้เราเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงทางสาธารณะทางสังคมของเราไปได้นะจะถามว่ามันจะเป็นการหมดอนาคตไร้อนาคตไหมนะคะดิฉันก็อยากจะเรียนว่าเรื่องของความเหลื่อมล้ำเนี่ยนะคะถ้าสมมติว่าเราเนี่ยมีวิธีการออกแบบนะหรือวิธีการที่จะวางระบบนะคะในการของการบริหารจัดการความเหลื่อมล้ำนะคะทำยังไงให้มันไม่กระทบนะไม่กระทบกับภาพรวมใหญ่นะคะดิฉันว่ามันก็จะเป็นอะไรที่สามารถจัดการได้ค่ะ
ตัว เอส ดี จี ที่สิบเนี่ยเป็นเป็นเรื่องสำคัญใช่ไหมคะ Reduce Inequality แต่บทบาทตลาดทุนต้องขออนุญาตเรียนดรพีและท่านผู้ฟังค่ะ ว่าแน่นอนค่ะว่าตัวเราเองเนี่ยเป็นกลไกหนึ่งในเศรษฐกิจของประเทศ เอ่อโชคดีอย่างมากนะคะที่แผนพัฒนาตลาดทุนไทยเนี่ยเขียนไว้ชัด ว่าจะต้องทำให้ ทุกภาคส่วนนะคะ สามารถเข้าถึงตลาดทุนไทยได้ ถ้าใช้ภาษาอังกฤษคือ Capital Market for All นะคะก็เมื่อกี้อาจารย์ทองทิพย์พาพูดถึงและเรื่องการเหลื่อมล้ำเนี่ยประเด็นสำคัญอันนึงคือเรื่องการจัดสรรทรัพยากรถูกไหมคะในส่วนนี้เองเนี่ย เราเองก็ในส่วนของตลาดทุนไทยเนี่ยเราก็ต้องใช้ตัวกลไกตลาดทุนนี่แหละค่ะที่จะมีส่วนช่วยลดความเหลื่อมล้ำนะคะแล้วสำคัญสุดเนี่ยเราก็ต้องให้สอดรับในส่วนของยุทธศาสตร์ชาติด้วยรวมทั้ง เอส ดี จี Goal ด้วยบทบาทของสำนักงานกลตที่ฉันเข้ามารับหน้าที่ร่วมกับเพื่อนร่วมงานอยากจะเป็นเพื่อนคู่คิดกับทุกๆ industry นะคะอยากจะทำให้ตัวเราเองเนี่ย เป็นที่ยอมรับเป็นที่ไว้วางใจนะคะเหมือนมีมีทุกข์มีอะไรปัญหาอะไรก็มาแจ้งและเล่าสู่กันฟังอยากเป็นอีกจุดหนึ่งที่จะมีส่วนช่วยทุกภาคส่วนทำให้ประเทศไทยเนี่ยได้สามารถผลักดันเรื่องของความยั่งยืนให้เกิดขึ้นอย่างแท้จริงรวมทั้ง แก้ปัญหาปิดช่องว่างของตัว inequality นี้
เรื่องความเหลื่อมล้ำเนี่ยจริงๆเป็นกระแสใหญ่มากนะในโดยเฉพาะในช่วง disruption บวกกับ โควิดเข้าไปเนี่ยเชื่อว่าปัญหานี้จะเป็นปัญหาใหญ่นะ แล้วก็จะเลยไปถึง เอส ดี จี ข้อสองซึ่งหมายถึงคนจะอดอยากกันทั่วโลกแล้วก็เป็นประเด็นใหญ่ที่ทั่วโลกกำลังตั้งคณะกรรมการดูแลเรื่องคนอดอยากกันเรื่องชนบทยากจนเนี่ยมัน มันมีความเหลื่อมล้ำถึง ศัพท์อยู่คำหนึ่งเรามีคำว่าจนถึงเลือดถึงเนื้อ เราไปจับมือกับกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยไปตรวจเลือดเด็กนักเรียนทั่วประเทศเลยครับพบว่า เด็กในชนบทเนี่ยเป็น เป็นโรคโลหิตจาง ความสามารถในการเรียนรู้เนี่ยต่ำแล้วก็เป็นโรคที่เรียกว่า learning disability เนี่ยคือความสามารถในการเรียนรู้มันไม่มีทางทันเขาเลยเพราะฉะนั้นแข่งยังไงก็แพ้เพราะว่าเขาไม่มีอาหารจะกิน แต่ในขณะเดียวกันคนเมืองที่มีเงินก็ไม่ได้แปลว่าจะจะ เลือดดีนะครับเพราะว่าคนเมืองเด็กเมืองก็กินอาหารมีอาหารกินมากมายแต่กินผิด กินอาหารขยะก็จนถึงเลือดเหมือนกันเพราะฉะนั้นปัญหาจนถึงเลือดถึงเนื้อจึงเป็นเรื่องใหญ่มากในอดีตเรามีความพอเพียงความพอเพียงเนี่ยหมายถึงไม่มีความเหลื่อมล้ำอะไรเลยการวัดด้วย จี ดี พี เนี่ยการคำนวณ per capita income อะไรต่างๆถ้าเป็นภาพรวมในระดับประเทศภายในเนี่ยก็เรียกว่า จี ดี พี เนี่ยก็เริ่มมีความรู้แพร่หลายกันไปทั่วในการที่จะคำนวณเพราะฉะนั้นการวัดเส้นความยากจนเนี่ยจึงเอา จี ดี พี เข้ามาวัดแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยวัดที่มีกินไหม เนี่ยวัดที่เราทำแผนชนบทยากจนขึ้นมาตอนปลายแผนสี่ ก็จะวัดว่าหนึ่งของกินนี่ไปตรวจที่เลือดคุณจะกินมีกินไม่มีกินหรือกินอย่างถูกต้องอันนี้เป็นเรื่องใหญ่มันจะเป็นตัววัดความเหลื่อมล้ำตัวที่สองเนี่ยเราไปวัดกันที่ บ้านพักมีบ้านพักพอไหมแล้วบ้านพักมันมีความถาวรหรือกึ่งถาวรหรือแบบทุกปีพังแล้วก็ต้องซ่อมกันใหม่อันนั้นก็จะเป็นตัวคีย์ของการวัดอะไรตัวนึงที่วัดกันชัดๆก็คือมีอาหารโปรตีนเพียงพอหรือไม่
ความเหลื่อมล้ำเนี่ยในสิ่งที่อาจารย์ยักษ์สั่งสอนพวกเรามาเนี่ยมันคือการเข้าไม่ถึงนะครับสิ่งแรกที่เข้าไม่ถึงคือความรู้ ความเหลื่อมล้ำของคนจนในเมือง ความเหลื่อมล้ำของคนร่ำรวยในเมือง มีค่าเท่ากันเลยครับ ในการที่จะเข้าถึงอาหารเนี่ยที่ปลอดภัยที่เป็นประโยชน์กับร่างกาย
ความร่วมมือในต่างประเทศจริงๆแล้วในภาพของตลาดทุนอาเซียนน่ะ ดร.พี เขามองไปสู่ตลาดทุนที่ยั่งยืนนะคะโดยการออก sustainability bond นะคะคำนี้เป็นคำใหญ่ รวมทั้ง green bond social impact bond จำได้เลยค่ะ ตอนมากลตเนี่ยก็อยากเห็นนะคะว่า social impact bond เนี่ยในตลาดทุนสามารถไปช่วยนะคะ vulnerable group หรือผู้ที่ประสงค์อยากจะได้ทุนในเป็นในส่วนด้านนี้ได้ เชื่อไหมคะ ตัวเองพาไปไปพบกับท่านปลัดกระทรวงพม ดร.ปรเมธีวันนั้น ก็คิดว่าน่าจะเป็นส่วนหนึ่งการไปพบวันนั้นจนทำให้การเคหะน่ะออก social bond มาละค่ะเป็นสิ่งหนึ่งที่ทีว่าเขาจะต้องทำให้ตลาดทุนเนี่ยมาเป็นตัวช่วยงบประมาณประเทศอะค่ะ นะคะไม่งั้นทุกอย่างก็จะไปอยู่พึ่งพางบประมาณหมดนะตรงนี้ แล้วก็ในส่วนของตัวเอ่อ Green Bond หรือ Sustainability Bond เนี่ยนะคะมีธนาคารพาณิชย์แห่งหนึ่งเขามองกลุ่มสตรีค่ะเขาระดมทุนนะคะเพื่อไปให้ entrepreneur ที่เป็น เอส เอ็ม อี ที่เป็นผู้หญิงอะค่ะ อ่าอันนี้ก็เป็นโจทย์หนึ่งที่ที่คิดว่าลดความเหลื่อมล้ำที่ทำให้ตัวตัว funding เนี่ยไปถึงมือของของของผู้ที่ต้องการใช้จริงๆ แล้วมองอีกด้านหนึ่งสำหรับในด้านของ demand คือผู้ลงทุนรายย่อยมานี้ก็มีโอกาสที่จะมี product หลากหลายนะคะ วันนี้เอ่อเราก็คงปักธงเรื่องของ Green Bond ให้มากขึ้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยรักษาตัวของ environment ของประเทศด้วย แล้วก็มีการพูดถึงในเรื่องของ Blue Bond ด้วยไปคงจะระดมทุนในส่วนนี้เพื่อเข้าไปช่วยในการดูแลเรื่องของทะเล
ถ้าเราจะสร้างความอะไรนะคะสร้างความเสมอภาคเพื่อการลดความเหลื่อมล้ำเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราต้องทำคือเราต้องเสริมสร้างศักยภาพของกลุ่มเป้าหมายของเราด้วยนะคะเราต้องดูพฤติกรรมของเขาดูทัศนคติของเขาดูความต้องการของเขาดูสภาพแวดล้อมนะคะแล้วก็บริบทในสังคมที่เขาอยู่แล้วเราจะทำยังไงให้เขาพึ่งพาตัวเองได้ทุกคนมีศักยภาพที่ซ่อนเร้นนะคะทุกคนสามารถเปลี่ยนแปลงพัฒนาตนเองนะไปสู่ชีวิตที่ไม่เหลื่อมล้ำได้นะคะเพราะฉะนั้นก็เห็นนะคะว่าโอเคนี่กรณีคนพิการได้รับความช่วยเหลือก็จะมีคนพิการที่เขาไม่ได้รับความช่วยเหลือแต่เขาก็พัฒนาตัวเขาเองนะคะที่สามารถตอบโจทย์นะคะของการมีรายได้นะมีอาชีพทำแล้วก็สามารถอยู่อย่างมีความสุขได้นะคะอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะว่าไม่ว่าท่านจะมีท่านจะมี อะไรคะจะมีจุดอ่อนนะหรือจะเป็นที่มีความเปราะบางนะไม่ว่าในเรื่องใดนะคะงั้นก็เชื่อว่าถ้าเราลุกขึ้นสู้นะคะนะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราลุกขึ้นสู้นะคะนะเราจะสามารถนะ พิชิตทั่วได้ทุกเรื่องค่ะขออย่างเดียวเท่านั้นขอใจสู้นะคะเรียนก็เชื่อว่าถ้านะคะมีโอกาสและมี สามารถมีสิ่งที่จะไปสามารถมีโอกาสแล้วก็สามารถช่วยเหลือทุกท่านได้นั้นก็ยินดีนะคะที่เราจะร่วมมือกันเพื่อที่จะพัฒนาสังคมแล้วก็สร้างความเปลี่ยนแปลงกับสังคมค่ะเรียนก็เชื่อว่าเวลานั้นเนี่ยความเหลื่อมล้ำก็จะค่อยๆลดน้อยลงไป
ในมุมมองไปข้างหน้าเนี่ยก็เป็นโจทย์ที่มีความท้าทายไม่ไม่ลำพังเฉพาะในส่วนของกลตหรอกค่ะก็ในส่วนของภาคเศรษฐกิจวันนี้เราเห็นคำว่าหนี้ครัวเรือนจำนวนสูงถูกไหมคะเอ่อร่วมทำกับคนเอ่อตัวเล็กๆนี่แหละค่ะนะคะในเรื่องของการไกล่เกลี่ยหนี้หนี้ครัวเรือนนะคะโดยเฉพาะกยศบัตรเครดิตนะคะแล้วก็บัตรสินเชื่อต่างๆก็รับความร่วมมือมาอย่างดีมากๆนะคะ น้องที่บังคับคดีตอนนั้นเขาก็เขาไม่ค่อยได้ทำเชิงรุกแบบนี้ ก็บอกเขาไปว่าเนี่ยเชื่อเถอะงานเนี้ยเป็นงานบุญงานกุศลนะคะทำให้คนเขาลดหนี้สิ่งที่ถูกต้องนะคะไม่ได้จะไปเอาหนี้แล้วก็ประเด็นเรื่องของหนี้นอกระบบด้วยดรพีในส่วนนี้นะคะเอ่อจะเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งอะไรที่ทำให้พี่น้องประชาชนมีความสุขในสิ่งที่ถูกต้องถือว่าเป็นงานบุญงานกุศลอ่าก็เป็นเป็นที่ควรทำนะคะพอได้รับเอ่อไฟเขียวจากในหลักการในนโยบายเนี่ยก็เดินงานเรื่องนี้นะคะจับมือกับ เอส เอ็ม อี Development Bank นะคือดรพีพยายามต้องทำให้คนตัวเล็กๆเนี่ยเขามีโอกาสคนตัวใหญ่คนมีฐานะเขาโอกาสเต็มที่อยู่แล้วถูกไหมคือเรื่องไปเสนอให้มีการแก้กฎหมายล้มละลายอ่ะดรพีเปิดให้คนตัวเล็ก เอส เอ็ม อี และบุคคลธรรมดาที่มีหนี้สองล้านบาทขึ้นไปเนี่ยสามารถยื่นฟื้นฟูกิจการได้เอ่อการฟื้นฟูกิจการไม่ใช่ล้มละลายนะคะนะคะเราเปิดโอกาสให้คนตัวใหญ่สมัยวิกฤตต้มยำกุ้งมาโดยตลอด นะคะพอที่เข้าไปบังคับดีวันนั้นยังไม่มีเหตุการณ์อะไรทั้งสิ้นเลยนะคะ อ่าเด็กถึงบอกแล้วเสมอนะคะว่าเราทำอะไรเนี่ยเราต้องมองไปข้างหน้าเราอย่ามาแก้ตามปัญหาเราต้องเดินไปข้างหน้า ก็เชิญผู้ที่เกี่ยวข้องมาหารือกันจนจนไปขอรับนโยบายนะคะการสนับสนุนจากท่านรัฐมนตรีท่านขณะนั้นวันนั้นท่านท่านเป็นคนที่แชมเปี้ยนเรื่อง เอส เอ็ม อี มากนะตอนนั้นเอ่อมีผู้ท่านบอกว่ากลุ่มนี้แหละคือกลุ่มที่จะเกิดความถ้ามีปัญหาจะเกิดความเดือดร้อนสูงมากนะคะเพราะว่ามีการจ้างงานกว่าสิบเอ็ดล้านเศษประมาณนั้นนะคะ ก็เสนอกฎหมายไปนะก็ผ่านไป แต่อีกละค่ะถามว่าเอ่อวันนั้นเนี่ยถึงวันนี้มีคนยื่นกี่คนก็สองสามรายเท่านั้นเพราะปัญหามันยังไม่เกิดตอนนั้นไงฮะค่ะแต่สำคัญอย่างนี้ค่ะเรามีการทำแผนนอกนอกนอกคือต้องไปตกลงกับเจ้าหนี้ก่อน เอ่อบางครั้งบางคราวก็ได้รับความเห็นมาสมัยตอนอยู่บังคับดีนะ ว่าเจ้าหนี้บางรายเนี่ยพอไปชวนเขาเอ่อไกล่เกลี่ยหนี้หรือไงเขาตอบตกลงยากมาก <laughs> ประมาณนั้นแต่วันนี้โชคดีนะคะที่แบงก์ชาติมามารับโจทย์เรื่องคลินิกแก้หนี้อะไรต่างๆวันนี้คือประเด็นถ้ามองถึงเรื่องปัญหาของหนี้ครัวเรือนซึ่ง ไม่ใช่ว่าความว่าหนี้ครัวเรือนจะไม่ไม่ดีไปทั้งหมดนะคะ ถ้าเป็นหนี้ที่ก่อเกิดประโยชน์ก่อความมั่นคงในชีวิต ซึ่ง หนี้ในการซื้อบ้านอย่างเงี้ยถือว่าเป็นประโยชน์
ถึงเวลาที่เราจะเปลี่ยนผ่านประเทศไทยแล้วนะคะเราคงต้องให้คนรุ่นใหม่ค่ะเป็นพลังแห่งอนาคตเพราะฉะนั้นเราคงต้องส่งเสริมคนรุ่นใหม่ให้เขามีศักยภาพมีประสิทธิภาพนะคะโดยการที่มุ่งเน้นในเรื่องของการศึกษานะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการศึกษาด้านเทคโนโลยีนะการศึกษาในเรื่องของการปรับเปลี่ยนตัวเองนะปรับเปลี่ยน mindset นะคะว่าเขาจะต้องมีทักษะในการบริหารจัดการนะทักษะในเรื่องของการเป็นผู้ประกอบการเพื่อสังคมนะแล้วก็เป็นคนที่จะต้องเป็นคนที่ดูแลสังคมในอนาคตคือเป็นผู้จัดการสังคมนะคะนั้นตรงนี้เนี่ยอยากจะฝากเรื่องของการเรียนรู้ตลอดชีวิต lifelong learning นะคะเพราะเนื่องจากว่าเด็กๆพวกนี้เขาต้องเป็นเขาอยู่ในยุคอาจารย์ไงคะที่เราเรียกว่า agility เขาต้องพร้อมปรับตัวนะคะไม่ว่าจะเจอสถานการณ์อะไรนะคะซึ่งตรงนี้อยากจะฝากเรื่องนี้ค่ะว่าถ้าคนรุ่นใหม่เนี่ยนะคะเพราะในอนาคตเราจะมีคนสูงอายุเยอะไงคะแม้คนรุ่นใหม่เนี่ยก็จะเป็นคนที่สร้างงานสร้างรายได้นะคะแล้วก็จะได้เลี้ยงตัวเขาเองแล้วก็เลี้ยงผู้สูงอายุพ่อแม่เขาในครอบครัวเขานะคะแล้วก็เป็นคนดูแลประชากรสูงวัยในประเทศด้วยนั้นตรงนี้เราต้องสร้างความรู้สึกของความรับผิดชอบต่อส่วนรวมให้กับเขาด้วยเพื่อที่เราจะได้ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะที่ว่า no one left behind และเราก็จะได้มี inclusive growth นะคะก็คือหมายความว่าเราจะมีเรื่องของการอะไรคะพัฒนาร่วมกันทุกภาคส่วนโดยที่เราไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
เนี่ยผมเชื่อว่า ความเหลื่อมล้ำแก้ได้ไม่ยากครับเริ่มต้นจาก mindset อย่างที่อาจารย์ทุกท่านได้แจ้งมานะครับ